ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับตอนนี้พวกเรานะครับได้มาอยู่ที่สถานที่ต้องบอกว่ามีอากาศในตัวเมืองโคราชที่ดีที่สุดที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือบุ่งตาหลัวเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ครับมีผมครับนายสมกรบุญจันทร์ครับวิศวิศวกรรมเครื่องกลครับ
ครับแล้วผมนายสุธีแสงจริยกุลครับวิศวกรรมเครื่องกลครับ
ครับผมนายสถาพรเพียรชอบวิศวกรรมเครื่องกลครับ
แล้วผมนายปีวัฒน์บุญศักดาพรครับวิศวกรรมเครื่องกล วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าเวลาว่างยามเย็นของคนโคราชส่วนใหญ่เขามาทำอะไรกันที่นี่ และสถานที่นี้มีไว้ทำอะไร เชิญชมเลยครับ
ครับสำหรับ ตอนนี้ผมก็อยู่อยู่ในสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ที่เขาไว้สำหรับจัดงานเลี้ยงของ ทางค่ายสุรนารีของเรา สถานที่นี้ก็คือ ศาลารัตนเพียรนะครับ เขาไว้จัดงานในพิธีสำคัญต่างๆ เช่นงานแต่งงาน งานเลี้ยง งานสมรส แล้วก็มาชมบรรยากาศข้างบนกันเลยนะครับ ครับและสถานที่ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เขาจัดงานกันนะครับ จะมีงานเลี้ยงรับรอง มีโต๊ะมีซุ้มวางไว้เยอะแยะมากมาย ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ครับและสำหรับบริเวณนี้นะครับสระน้ำของบุ่งตะหลัวของเราก็จะเป็นสถานที่จัดงานสำหรับงานประเพณีประจำปีของ ทุกๆจังหวัดนะครับนั่นคือประเพณีลอยกระทง ซึ่งสถานที่ตรงนี้จะเป็นการสถานที่ที่เขาประกวดกระทงกัน และมีประชาชนมากมายนะครับ ที่จะเข้ามา ลอยกระทงกันในสถานที่แห่งนี้
มีคนยากด้วยด้วยมีคนยาก
ก็จะมีกระทงยักษ์นะครับ ที่สำหรับเขามาจัดงานกันประกวดกันที่นี่ ก็มาจากหลายอำเภอหลายตำบลนะครับ ที่เขาจะมาส่งประกวดแข่งกัน
ประกวดนางนพมาศ
ครับและสำหรับลานตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เขาประกวดนางนพมาศกันนะครับ ก็จะมีลูกสาวหลายๆคนนะครับที่เขามาประกวดกันในวันนั้น ครับสำหรับ ผมนะครับก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับสถานที่การจัดงานในวันนี้เท่านี้นะครับ
อ่าทีนี้นะครับเราก็จะมาดูสถานที่ออกกำลังกายหรือสถานที่วอร์มร่างกายก่อนการวิ่งนะครับ หรือการปั่นจักรยานของบุ่งตาหลัวนะครับ ก็จะมีเครื่องเล่นหลายชนิดมากครับ ออกกำลังกายแขนกำลังกายขาแล้วก็ช่วงบ่านะครับ แล้วก็ช่วงหน้าท้องนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้จะเป็น ถนนสำหรับจักรยานวิ่งนะครับ คือคนที่นี่เขาจะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายอ้อมบุ่งตาหลัวนะครับ ระยะทางก็ประมาณสามกิโลเมตร และด้านบนก็จะเป็น สถานที่สำหรับ คนวิ่งนะครับ คนก็จะวิ่งแล้วก็จะเดิน แต่ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งครับออกกำลังกาย ส่วนตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสะพานวังขนายนะครับ มีความยาวประมาณร้อยเมตรนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะใช้สะพานนี้เป็นทางลัดนะครับ เพื่อจะย่นระยะทาง ได้ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสะพานกันเลยครับ
ไปดูกันเลยครับ
ทีนี้ เริ่มขึ้นมาในสะพานนะครับ สะพานเนี่ยเป็นสะพานแขวนนะครับ อ่า เป็นสะพานแขวนแล้วทีนี้ ครับ ซึ่ง ซึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็นเกาะเกาะหนึ่ง อ่า ซึ่งจะเชื่อมไปอีก เส้นทางเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อเรามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นเกาะกลางน้ำนะครับ แล้วก็ จะเห็นศาลา อ่าศาลาอเนกประสงค์นะครับ ของทางสวนบุ่งตาหลัว แล้วคนส่วนใหญ่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็จะให้อาหารปลากันนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสวนสมุนไพรกันครับ ซึ่งตรงนู้นนะครับจะเป็น หอสูงสามสิบสี่ฟุตเอาไว้สำหรับ ตรวจหอสูงนะครับ ซึ่งคนที่กลัวความสูงส่วนใหญ่ก็ จะไม่ขึ้นกันนะครับ เพราะว่าดูอย่างนี้เหมือนจะไม่สูงแต่จริงๆแล้วสูงมากครับ คิดไม่ออก และ ที่ตรงนี้คือในวันเสาร์เนี่ยจะมีกิจกรรมตกปลานะครับ ทุกอาทิตย์ ซึ่งในวันเสาร์เนี่ยคนก็จะมาตกปลากันที่นี่นะครับ ซึ่งเดินตรงไปตรงนี้แล้วก็ อยู่ข้างสวนสมุนไพรเนี่ยจะเป็นสถานที่ตกปลานะครับ แล้วก็ตอนช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีเรือด้วยครับ ก็จะมีเรือเช่านะครับสำหรับของค่ายทหารอ่า ซึ่งอันนี้เช่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า น่าจะแพง ตอนนี้เราใกล้ถึงสวนสมุนไพรกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสวนสมุนไพรกันเลย
ครับนี่นะครับนี่ก็เป็นสวนสมุนไพรนะครับ ซึ่งมีสมุนไพรหลายชนิดนะครับ อันนี้ใกล้ๆเลยครับอาทิเช่น กระบือเจ็ดตัวนะครับสรรพคุณมันมีมากมายหลายอย่างครับ อันนี้ใช้ ใช้โรคสตรีหลังคลอดได้นะครับ ถัดมาฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็น ต้นพุทธรักษานะครับ อันนี้รักษาพวกโรคตับอักเสบได้นะครับ ถัดไปอีกก็จะเป็น ทรงบาดาลนะครับ ทรงบาดาลนี่ใช้ พวกรักษาโรคตับอักเสบได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นดอกสีชมพูก็คือ ยี่โท่แดงนะครับ อันนี้บำรุงหัวใจขับชีพจรนะครับ ถัดมาฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นข่อยครับ ต้นข่อยนี่ใช้ง่ายๆครับ ขัดฟันครับ ส่วนต้นไม้สูงๆ ต้นนี้ครับ อันนี้เป็นต้นลีลาวดีครับ ใช้แก้ริดสีดวงได้นะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆครับของสวนสมุนไพรที่บุ่งตาหลัวนะครับ สามารถใช้ได้จริงมีประโยชน์จริงนะครับ อันนี้เป็น ต้นปีบครับ สูงใหญ่มากครับต้นนี้ เข็มขาวครับ อันนี้เข็มขาว ถัดไปก็เป็นมะขามป้อมครับ อันนี้กินได้ครับมะขามป้อม ขับปัสสาวะอย่างดีเลยครับ อันนี้ดอกเข็มนะครับ จะมีแมลงหน่อยครับ ช่วงนี้ช่วงค่ำแล้วครับ อันนี้มะฮอครับมะฮอกานีใบใหญ่ครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ใช้เป็นยาแก้เจริญอาหารครับ นี่ครับเสลดพังพรครับ ต้นนี้นี่เองครับ คือเสลดพังพรถอนพิษจากงูครับ พวกงูเห่ากัดงูกัดก็ใช้เสลดพังพรได้ครับ อันนี้เป็นสะเดาบ้านเรานั่นเองครับ ขมมากครับ ถ้าใครไม่เคยกินนี่ ใบอ่อนมันนี่ สาเกครับ ต้นสาเก ราดน้ำปรุงรสครับแก้กามโรคได้ครับ มีมากมายครับ อยู่สวนสมุนไพรที่บุ่งตาหลัวครับ ต้นชมพู่ต้น เตาลังครับ นี่เป็นกุหลาบพันปีครับ สงสัยวาเลนไทน์เขา เอาดอกไปหมดแล้วครับ เป็นกุหลาบพันปีครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับของ ของสวนสมุนไพรที่บุ่งตาหลัวนะครับ เราก็จะไปที่ต่างที่อื่นอีกนะครับคอยดูครับ
ก็สำหรับสถานที่บุ่งตะหลัวแห่งนี้นะครับ ก็รวมๆแล้วก็จะเป็นที่ออกกำลังกายสำหรับคนโคราชได้เป็นอย่างดี ไม่ไกลจากในตัวเมืองเท่าไหร่ และก็เดินทางก็สะดวกสบาย รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ถ้าเกิดมาไวๆหน่อย แล้วก็มันจะมี กิจกรรมเยอะแยะนะครับ ให้เราได้เลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือพายเรือคายัก มีตกปลาสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ มีป้ายบอกต้นไม้ต้นชื่อต้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ยารักษาโรคเป็นสมุนไพรต่างๆ ที่เราไม่รู้จัก แล้วก็สำหรับคนที่ชอบแบบว่ามากิจกรรมถ่ายรูป ก็มาได้นะครับที่นี่มันเพราะว่าวิวก็สวยมากบรรยากาศโดยรอบแล้วโอเคมากเลยทีเดียว ก็ มี ที่ให้มันมีมุมต่างๆครับ มันจะเป็นมุมสงบเงียบๆไว้สำหรับนั่งสมาธิ เผื่อเราทำงานมาเรียนมาเราอาจจะเครียดบ้างอะไรบ้าง ก็ถือว่า ปลดปล่อยไปได้พอสมควรเลยสำหรับ บรรยากาศชิลๆสบายๆสงบ แล้วก็พื้นที่มันก็จะมีโดยรวมแล้วลู่วิ่งลู่จักรยานที่เป็นทาง ก็ประมาณสามกิโลได้ แล้วก็จะมีสะพานที่เป็นจุดเด่นของบุ่งเลยนะครับ สะพานวังขนาย มีหอนาฬิกา มีการให้อาหารปลาต่างๆ แล้วปลาในบุ่งนี้ก็เยอะมากโดยสมควร ส่วนการจัดกิจกรรม ของบุ่งนั้นก็งานหลักๆเลยก็คือลอยกระทงของทุกปี เขาก็จะมาจัดกันที่บุ่ง มีการประกวดนางนพมาศ กระทงจิ๋ว กระทงยักษ์มากมายนะครับ ผู้คนก็จะมา ลอยกระทงที่นี่ รวมๆก็น่าจะประมาณปีนึงก็ประมาณหลายหมื่นคนเลยทีเดียว ส่วน เอ่อ ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องการดูแลก็จะเป็นของทหารซะส่วนใหญ่เลยที่มาเป็นคนดูแลตัดหญ้า ตัดหญ้า เก็บตังค่าตกปลา เก็บอะไรทุกอย่าง รวมๆแล้วก็เป็นที่ดูแลของพื้นที่ทหาร ส่วน ส่วน ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับฝึกซ้อมของทหารบ้าง มี กระโดดสูง กระโดดหอ
เป็นที่เต้นแอโรบิก
มีที่เต้นแอโรบิก ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่ว่าง ตอนเย็นอยากผ่อนคลายอยากมาออกกำลังกาย ลดหุ่นฟิตเฟิร์มมีเครื่อง ออกกำลังกายอย่างอื่น เยอะพอสมควรเลยทีเดียว
ครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กร ตามสภาพแวดล้อมนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจัดการวัฒนธรรมองค์กร ที่มีประโยชน์กับส่วนรวมมากนะครับ โดยความ ช่วยเหลือความอนุเคราะห์ของ กองทัพภาคที่สองนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมาของเราเองนะครับ
ครับนี่ก็เป็นส่วนรวมสรุปมาทั้งหมดที่พวกเราได้มาถ่ายทำในวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสี่คนครับ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ